ฟอกลูกฟอก หายใจเข้า
หมูป่าชื่อพริกนะคะไม่สบาย
นั่น ฟอกลูกฟอกฟอกฟอกไม่สบาย
ไม่สบายตอนนี้แม่ชี อรุณรัตน์กำลังสอนฟอกลมนะคะพริกกำลังฟอกลมใหญ่เลย
ดึงครั้งหายใจเข้าหายใจออกลูก
แรงๆหมูกำลังฟอกลมหายใจรักษาตัวเองนะคะ เพราะไม่สบายเลยมานอนพักกำลังฟอกลม มาฟังเสียงหมูพริกฟอกลมนะคะ หมูชื่อพริกนะคะกำลังฟอกลมอยู่ พอไม่สบายก็มานอนนะคะ ได้ยินเสียงหมูฟอกลมหรือยังคะ หมูก็สามารถที่จะฟอกลมรักษาตัวเองได้นะคะ
เขาดึงหายใจไงได้ไหมคะเขาดึงลมหายใจของเขา เขาดึงลมหายใจลึกๆค่ะ
ค่ะ ลึกๆยาวๆหมูแล้วหมูพริก
เล่เก่งมากเลยพี่
กำลังดึงลมหายใจยาวๆรักษาตัวเอง
รักษาตัวเองลูก ไม่สบายฟอกลม
หมูก็รักษาตัวเองได้นะคะ ไม่สบายก็ฟอกลม
เดี๋ยวสายๆก็ลุกได้แล้วฟอกลูกฟอก
ฟอกแล้วค่ะ ฟอกใหญ่แล้ว นะหมูกำลังฟอกลมได้ยินเสียงไหมคะว่าหมูฟอกลมเป็นนะคะ หมูพริกกำลังฟอกลมอยู่ลูกนะคะ แรงๆหน่อยหมู
แรงๆลูกแรงๆเร็วๆฟอกฟอกนั่นเห็นไหมโอ
แรงๆลูกจะได้หายเร็วๆจะได้หายเร็วๆพริกฟอกล้มแรงๆหน่อยลูกจะได้หายเร็วๆนะคะ
เก่งมาก น่ะ
พอไม่ป่วยก็ขึ้นมานอนพักที่วัดนะคะ
เร็วลูกเร็ว ฟอกลูกฟอกฟอกฟอกอ่ะส่งพลังให้เร็วๆเฮ้ยเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟอกลมแรงๆลูก ถ้าไม่ป่วยนะคะเขาจะลุกได้แล้วแต่ตอนนี้เขาป่วย
เฮ้ยเห็นไหมพอเรา เร่งเสียงเขาก็เร่งด้วยเอาเร่งเร่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ ฮะ ฮะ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 เฮ้ยเยอะเฮ้ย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 
หมูสามารถฟอกลมนะ
น่ะโอ้ โอ้พอเรา
ใช้พลังลมปราณรักษาตัวเองได้นะคะ หมูป่วยก็รักษาได้ด้วยพลังลมปราณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเยอะ
เสียงหมูกำลังฟอกลมนะคะ
พอเราเร่งเขาก็เร่งด้วยเฮ้ย
ถ้าเขาไม่ป่วยนะคะเขาจะลุกเดินแล้ว
เฮ้ย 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 เฮ้ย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 เก่งมากโอ้เก่งมาก
แต่ตอนนี้เขาป่วยไม่สบายเขาก็เลยนอนฟอกลมค่ะ หมูยังฝึกฟอกลมได้เลยแล้วพวกเราจะฟอกลมได้ไหมคะไม่ยากเลยเห็นไหม
เห็นไหมดึงลมหายใจนี่ถ่ายตรงนี้แม่นี่ถ่ายตรงที่เขาดึงลม
เห็นไหม
นะเขาดึงลมหายใจ
ดึงลมใหญ่เลยนะคะเนี่ยดูที่ท้องสิคะ
อ้าวอ้าวเฮ้ย
ดูที่ท้องหมูสิคะ
เฮ้ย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 เยอะโอ้
ฟอกลมใหญ่เลยค่ะ
โห เก่งมากเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวหาย
หมูกำลังฟอกลมหายใจนะคะรักษาตัวเอง
เดี๋ยวก็ลุกกินข้าวได้ เอาดึงลมหายใจลูกดึงลมหายใจเลยเฮ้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 ย
นะคะ หมูชื่อพริกนะคะ หลวงพ่อเลี้ยงตั้งเล็กๆเลยตอนนี้ก็กี่ปีแล้วนะเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ
หลายปีแล้ว
ตั้งตัวเล็กๆนะ
น่ารักมากฟอกลมเวลาไม่สบายเขาจะฟอกลมแล้วเขาจะอาเจียนออก
กินอะไรมีพิษเขาก็จะอ้วกออกได้นะคะเขาก็จะรักษาตัวเองได้ด้วยพลังลมปราณ
เห็นไหมดึงลม
วิชาธรรมะลมหายใจของหลวงพ่อดีแม้แต่หมู
เนี่ยเห็นไหม การดึงลมหายใจของเขาเอาดึงลมลูกดึงลมดึงลมแล้วน่านน่านอ้าวหนึ่งหนึ่งสองสามฮืด
เห็นไหม เห็นไหมเขาฟังรู้เรื่องนะคะ
น่าน หนึ่งสองสามฮืด
เห็นไหมเขาฟังรู้เรื่องไหม
หนึ่งสองสาม ฮืดหนึ่งสองสามเฮ้ยหายใจลูกหายใจเอาฮืด
เห็นไหมคะ นั่นนะคะแม้แต่หมูยังฝึกฟอกลมหายใจเพื่อรักษา
เก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก
สุขภาพตัวเองนะคะเพราะเขาป่วยเขาก็เลยมานอนพัก
อัดลมลูกดึงลมแล้วดึงลม
แม่ชีอรุณรัตน์ก็เลย
ส่งพลังให้แล้วโอ
ช่วยดึงพลังลม้ปราณนะช่วยฝึกให้เขาฟอกลมรักษาตัวเองนะคะ
ดึงพลังให้ น่านอ่ะ
นะเรามาดูหมูฟอกลมกันนะคะรักษาตัวเอง ป่วยแม้แต่สัตว์นะคะที่เป็นหมูก็ย
พอเราดึงลมัแรง
งฝึกฟอกลมได้เลยและพวกเราล่ะคะ
ดึงแรงๆดึงแรงๆเฮ้ย
การฟอกลมไม่ได้ยากเลยนะคะ
เฮ้ย เฮ้
นะเพื่อรักษาตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะหายป่วยหายไข้นะคะโดยไม่ต้องรับประทานยาก็ได้เรารับประทานลมก็ไม่ต้องรับประทานยาไงคะ
เฮ้ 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 เฮ้เฮ้เฮ้ เก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
กินลมไม่ต้องกินยานะ
เดี๋ยวก็ลุกทันเดี๋ยวก็ลุกรับข้าวได้เลย
เพื่อรักษาสุขภาพตัวเองให้ร่างกายแข็งแรง
เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเป็นนักสู้แล้วนักสู้นักรบเฮ้ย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 เห็นไหมนี่เฮ้ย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 ยะเฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ย
เห็นไหมดูหมูฟอกลมเห็นไหม
เฮ้ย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 ยะ
เห็นไหมคะ อ๋อเสียงดังไหมคะ เสียงหมูกำลังฟอกลมรักษาตัวเองนะ ตอนนี้ป่วยหนักลุกไม่ได้ต้องฟอกลมกันหน่อยฟอกลมกันหน่อย
เยี่ยม พอเราเร่งเขาก็เร่งตามนะคะ พอเราส่งพลังแรงๆเขาก็เร่งตามด้วย
ค่ะ
ซึ่งเขาฟังเรารู้เรื่องนะคะแต่เขาไม่สามารถพูดได้
ค่ะ ค่ะแม้แต่หมูยังรักชีวิตนะคะรักษาสุขภาพฝึกฟอกลมหายใจ
ดึงลมแรงลูกฮืด
โดยใช้
หายใจลึกๆฮื
พลังลมปราณผสานจักรวาลหรือธรรมะแห่งลมหายใจหรือวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลค่ะรักษาโรคได้นะคะ
ด หนึ่งสองสามฮื ด
ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะลองฝึกหัดดูนะคะ
ฮืด เอาลูกเอ้ยนะโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมีการขอบคุณด้วยนะเอาปากมา
เห็นไหม ลุกได้แล้วลุกได้แล้ว ขอบคุณ อ๋อ
น้อมขอบคุณมากโอ้เขาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหรอคะหมู
โอ้เอา
ที่ช่วยเขานะคะหมูก็พูดฟังรู้เรื่องนะคะนี่เขาก็พูดได้เขาฟังแล้วรู้เรื่องหมดเลยนะ เห็นไหมหมูเขาก็รักชีวิตรักตัวกลัวตายนะคะรักต้องการ
แล้วเรามีการขอบคุณคนที่ส่งพลังให้ด้วยมีการเอาหัวมาแนบเท้าชีนะคะ โอ
ค่ะเห็นไหม้คะเขาน่ารักขนาดนี้
น่ารักมาก
เราจะไปรับประทานหมูเขาทำไมนะคะเขาก็รักชีวิต
อ่ะ
รักตัวกลัวตายนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็ให้ชีวิตเขานะคะให้ชีวิตหมูก็คือให้ชีวิตเราต่อชีวิตเขา
ดึงแรงๆลูกดึงแรงๆ
ก็คือการต่อชีวิตเรานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราเมตตาสัตว์นะคะและรักสัตว์นะคะต่อไม่กินเนื้อเขานะคะไม่ฆ่าสัตว์
ฮึ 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 เนี่ย
นะคะเพราะการฆ่าสัตว์เนี่ยจะทำให้อายุเราสั้นได้
ฟอกฟอกลูกฟอก
แต่วันนี้ถ้าเราให้ชีวิตต่อชีวิตให้เขานะคะ
นะคะพอ เราฟอกไม่หยุดเขาก็ไม่หยุดตามนะคะเขาก็ฟอกตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เขาไม่หยุดเลย
ก็จะทำให้เขาอายุยืนจะทำให้เราอายุยืน
อ่ะหนาพอเราหยุดเขาก็จะค่อยๆผ่อน นานเห็นไหม ในฟอชีหยุดไหม